แฟนๆผิดหวังอิงฟ้าแซวแรงกลางเวทีลั่นทวีพรหรือเฌอลินก็ไม่มีงานอยู่ดีเมื่อวานนี้ครับดูเหมือนดราม่าร้อนแรงครั้งนี้จะไม่จบลงง่ายๆครับกลายเป็นไฟลามทุ่งจากกรณีปมเดือดที่บอสใหญ่แห่งเวทีมิสแกรนด์อย่างณวัฒน์นะครับออกมาฟาดเดือดไม่ยั้งถึงอุ้มทวีพรหรือเฌอลินพิบูลชัยสิโรธรครับมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 ปมการเปลี่ยนชื่อล่าสุดกระแสโซเชียลนั้นจับตามองรุ่นพี่เวทีเดียวกันอย่างอิงฟ้าวราหะที่อยู่บนเวทีในเหตุการณ์ดราม่านั้นด้วยโดยมีช่วงหนึ่งของคลิปนะครับที่อิงฟ้าถามบอสณวัฒน์ว่าจริงๆแล้วบอสชอบชื่อเฌอลินไหมคะด้านบอสณวัฒน์นะครับก็ตอบว่าชอบมันแปลกดีที่เรียกบ่อยไม่ได้หมายความว่ารวยเรียกก็คือเรียกรวยก็คือรวยคิดดูนะเกิดจากตำบลบ้านนาจากจังหวัดเพชรบุรีเกิดมามีแต่ต้นตาลกับท้องนาพ่อก็ไถนาแม่ก็หาบของเรียนโรงเรียนวัดไปสำรวจเถอะทั่วประเทศไทยลักษณะแบบนี้ไม่มีชื่อเฌอลินหรอกงานนี้ครับจู่ๆสาวอิงฟ้านั้นครับก็พูดขึ้นมาว่าเอางี้หนูอยากรู้ว่าทวีพรกับเฌอลีนเนี่ยก็ไม่มีงานอยู่ดีท่ามกลางเสียงฮือฮากันยกใหญ่ครับในงานแถมบางช่วงบางตอนครับก็ยังมีจังหวะที่สาวอิงฟ้านะครับแอบแซวอุ้มทวีพรอีกว่ามึงลองเปลี่ยนชื่อเป็นอิงฟ้าบ้างกูจะได้นอนพร้อมกับถามต่อว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าเฌอลีนด้านอุ้มทวีพรนะครับก็ตอบว่าเนื่องจากสุขภาพไม่ดีในปีนี้ค่อนข้างแย่หมอก็วินิจฉัยไม่ได้สักทีเธอจึงหาที่พึ่งทางใจด้วยการเปลี่ยนชื่อก่อนที่สุดท้ายนะครับอิงฟ้าจะทิ้งท้ายว่าก็ช่วยกันสนับสนุนนะถ้ารักเขาก็สนับสนุนเขากันเยอะๆงานนี้ครับโซเชียลกลายเป็นเสียงแตกสองฝั่งบางก็บอกว่าอิงฟ้าพูดแซวแรงเกินไปแม้ว่าจะสนิทสนมกับน้องแต่ก็ควรให้เกียรติกันมากกว่านี้ขณะที่คอมเมนต์อีกฝ่ายนะครับก็มองว่าอิงฟ้าพยายามช่วยน้องแถมตอนท้ายก็ฝากผลงานและก็สนับสนุนน้องอย่างเต็มที่เรื่องแบบนี้เป็นเพียงการหยอกล้อเล่นกันเท่านั้นล่าสุดวันนี้ครับสดๆร้อนๆอิงฟ้านะครับได้ออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องนี้แล้วโดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความผ่าน X หรือ Twitter ครับว่าก็แล้วแต่คนจะคิดพี่เต็มที่สุดๆแล้วและอีกโพสต์ก็ว่าหลายคนหลายมุมมองแค่คนรอบตัวรู้คนในเหตุการณ์รู้ก็พอการถูกตัดสินจากคลิปสั้นๆช่วงเวลานั้นก็ห้ามความคิดคนไม่ได้แต่ก็ชินแล้วไม่เป็นไรขอบคุณแม่แหม่มและแฟนคลับที่พยายามช่วยกันอธิบายนะคะสุดท้ายรักน้องก็ช่วยกันสนับสนุนน้องต่อไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปน้องรู้อยู่แล้วว่าเป็นกำลังใจให้และหวังดีเสมอในขณะที่อุ้มทวีพรนะครับก็ได้เข้ามาตอบกลับอิงฟ้าเป็นรูปหัวใจสีขาวล่าสุดนั้นเมื่อช่วงสายๆนี้ครับอุ้มทวีพรก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษบอสณวัฒน์ครับโดยโพสต์ข้อความว่าขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งและขอโทษจากใจจริงต่อกรณีที่อุ้มได้ตัดสินใจเปลี่ยนชื่อและประกาศต่อสาธารณะโดยพลการโดยไม่ได้แจ้งหารือกับต้นสังกัดก่อนล่วงหน้าการกระทำดังกล่าวของอุ้มส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของตัวอุ้มเองและองค์กรสร้างความสับสนให้กับแฟนคลับและผู้ว่าจ้างงานรวมถึงกระทบต่อแผนการโปรโมทชื่อศิลปินเดิมตลอดจนแบรนด์สินค้าที่เกี่ยวข้องซึ่งยังคงใช้ชื่อเดิมในการสื่อสารสุดท้ายนี้อุ้มขอความกรุณาจากทุกท่านโปรดอย่าได้มีการพูดจาว่าร้ายคุณณวัฒน์และองค์กรที่หนูเคารพรักเพราะเนื่องจากความผิดพลาดทั้งหมดเริ่มต้นจากการตัดสินใจของอุ้มเองด้วยความเคารพและขออภัยอย่างสูงทวีพร พริ้งจำหลัด